สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านคงมีความกังวลหรือว่ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับพัฒนาการของลูก ๆ นะคะ รวมถึงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพัฒนาการว่าเอ๊ะลูกมีปัญหาพัฒนาการหรือพัฒนาการช้าหรือเปล่า วันนี้เราจะมาแนะนำข้อสังเกตนะคะว่าลูกมีปัญหาพัฒนาการช้าหรือเปล่า หรือว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของออทิสติกหรือเปล่าค่ะ อันนี้หมอต้องขอบอกก่อนว่าพัฒนาการเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ด้านหลักๆนะคะ ด้านแรกเนี่ยก็คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่งกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือการใช้มือแล้วก็การใช้ตาร่วมกันเนาะ ข้อที่สองเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เด็กๆใช้วิ่งใช้กระโดดต่างๆ ข้อที่สามก็คือพัฒนาการด้านภาษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจภาษาหรือว่าเรื่องของการพูดสื่อสารของเด็กๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองในตามวัยของเด็กๆนะคะ ซึ่งตรงนี้แต่ละข้อมันจะมีมาตรฐานอยู่ จริงๆหมอไม่อยากให้เทียบกับพี่น้องเพื่อนข้างบ้าน ลูกเพื่อนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันอาจจะเกิดจากว่าเด็กคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีพัฒนาการที่ช้าหรือเร็วกว่าปกติ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะผิดพลาดได้ จริงๆแล้วว่าอยากให้เทียบตามมาตรฐานค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะเราสามารถดูเด็กๆเนี่ยได้ตั้งแต่เขาเล็กๆหรือว่าเด็กแรกเกิดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่มาฉีดวัคซีนเนาะในช่วงตอนขวบปีแรกเนี่ยก็จะมีคุณหมอเด็กที่เขาเหมือนกับคอยถามอยู่แล้วนะคะ เวลามาฉีดวัคซีนว่าเออตอนนี้อายุเท่านี้ลูกๆทำสิ่งเหล่านี้ได้หรือยังก็จะเป็นการดูพัฒนาการคร่าวๆของเด็กๆร่วมด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วว่าหมออยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยลองศึกษาพัฒนาการในแต่ละช่วงอายุของเด็กนะคะ ที่เป็นมาตรฐานเราก็จะได้เรียนรู้ได้เพิ่มขึ้นค่ะว่าลูกเนี่ยมีปัญหาพัฒนาการตรงไหนหรือเปล่า ทีนี้ในช่วงขวบปีแรกเนี่ย เด็กๆอาจจะยังพูดไม่ได้ค่ะ แต่ช่วงประมาณสักหนึ่งขวบหรือเด็กอายุประมาณสิบสองเดือนเนี่ยอย่างน้อยเด็กๆน่าจะเริ่มเรียกคนในครอบครัวได้แล้วเนาะ เช่นเรียกป๊าป๊าที่มันเริ่มแปลว่าพ่อและหรือหม่ามะที่แปลว่าแม่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ พอช่วงสักประมาณขวบครึ่งเด็กๆควรจะมีคำอื่นๆนอกจากเรียกคนในครอบครัว เป็นคำที่พูดตรงสถานการณ์ด้วยนะคะ เช่นหิวบอกหม่ำ เนาะอยากออกข้างนอกบอกไปอย่างเงี้ยนะคะ ได้สักประมาณ สามสี่ คำค่ะ จนไปกระทั่งเขาสองขวบเนี่ยคำเดี่ยวๆเขาจะเยอะมากเลย จนกระทั่งเขาสามารถเอาคำเหล่านั้นมาต่อกันเป็นสองคำได้ เช่นไปเที่ยวนะ เปิดตู้ก็คือเปิดประตูอย่างเงี้ยนะคะ เด็กจะต้องเริ่มเอาสองคำเนี่ยมาต่อกันได้ อันนี้ค่ะเป็นมาตรฐานตามอายุคร่าวๆที่หมออยากให้เราสังเกตในเรื่องของพัฒนาการทางภาษานะคะ ปัจจุบันนี้เราก็จะเหมือนกับได้ยินคำว่าออทิสติกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เขาจะมีเรื่องของทักษะทางสังคมที่ล่าช้า ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆกลุ่มนี้บางทีเขาจะอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมองหน้าสบตาเราเท่าไหร่ เวลาที่เด็กๆเขาจะสื่อสารกับเราอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้เนี่ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะต้องเหมือนกับมองหน้าหรือใช้ภาษาท่าทางในการที่จะพยายามให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไรอยู่ แต่เด็กๆกลุ่มนี้บางทีเขาจะขาดทักษะตรงนี้ไป หรือว่าขวบนึงเนี่ยเขาจะต้องเริ่มชี้ละชี้บอกความต้องการ แต่เด็กๆกลุ่มนี้เขาอาจจะยัง ทำในตรงจุดนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตทักษะสังคมของเด็กๆร่วมด้วยอะค่ะ ว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีการพูดสื่อสารที่ช้ากว่าวัยเนาะ แต่เขามีทักษะสังคมหรือภาษาท่าทางร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กเขามีภาษาช้า แต่ว่าเขามองหน้าสบตาดีเนาะ แล้วเขาใช้ภาษาท่าทางเช่นการชี้บอกความต้องการพยายามสื่อสารได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นทักษะสังคมอันนึงที่เด็กเขาทำได้ แต่ในกรณีถ้าเด็กเขาไม่ค่อยมองหน้าสบตาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเขาจะใช้การสื่อสารแบบที่ อาจจะไม่ตรงกับวัยของเขายกตัวอย่างเช่นบางทีเขาจะจับมือผู้ปกครองอะค่ะไปวางบนของเนาะ สมมุติว่าอยากเช่นอยากออกข้างนอกเนี่ยก็จับมือผู้ปกครองไปวางที่ประตูเพื่อใช้ในการสื่อสาร แต่เด็กๆเขาไม่หันมามองหน้าสบตาเพื่อที่จะพยายามสื่อสารกับเราเลย อันนี้ค่ะเป็นข้อบ่งชี้อันนึงที่ว่าเออเด็กเขาอาจจะมีเรื่องของทักษะสังคมที่ช้ากว่าวัยนะคะ ที่อาจจะต้องมาพบแพทย์ค่ะ ในเด็กๆเนี่ยเวลาที่เขาเรียนรู้การพูดสื่อสารเนี่ยเด็กๆเขาจะเรียนรู้ได้จากคนเท่านั้น เขาจะเรียนรู้จากพวกสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นทีวี ดี วี ดี iPad iPhone ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่หมออยากให้ทำเลยง่ายๆก็คือปิดสื่อพวกนี้ค่ะ แล้วก็พยายามเหมือนกับใช้ตัวเราเนี่ยเข้าไปพูดสื่อสารกับลูกมากขึ้นนะคะ ผ่านเวลาเราทำกิจกรรมการเล่นกับเขาหรือพาเขาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเนี่ยค่ะ เราพยายามพูดสื่อสารกับเขาเล่นกับเขาให้เยอะขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะหมอก็อยากจะฝากถึงความสำคัญของพัฒนาการเด็กในช่วงต่างๆกับคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามพัฒนาการของลูกนะคะ เพื่อที่จะสามารถดูได้ว่าเอ๊ะเด็กมีปัญหาพัฒนาการหรือเปล่านะคะ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยการกระตุ้นพัฒนาการควรทำตั้งแต่เขาอายุน้อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสังเกตว่าเอ๊ะลูกอาจจะมีปัญหาพัฒนาการเนี่ยอยากให้เริ่มทำตั้งแต่ที่บ้านเลย ตั้งแต่ก่อนมาพบแพทย์ก็ได้นะคะ ถ้าลูกยังไม่ดีขึ้น หมอก็แนะนำให้มาพบแพทย์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการปรึกษาเพิ่มเติมสามารถมาได้ที่ศูนย์พัฒนาการเด็ก B Smart ชั้นสอง BPK9 ค่ะ